นะครับเอาเตรียมตัวที่จะลงทะเบียนกันนะฮะ
ค่ะ
รับการแจกเงิน 3,000 บาทจากรัฐบาล เป็นมาตรการในการกระตุ้นการใช้จ่ายผ่านทางแอปเป๋าตัง 3 เดือน ถ้าจะทบทวนกันเนี่ยก็คือรัฐออกให้ 50% เราออกเอง 50% เวลาไปซื้อของ คือเขาจะให้เนี่ย 3,000 บาทต่อคน ไปจ่ายเนี่ยสมมุติจ่าย100 รัฐออก 50 เราออก 50 เป็นวิธีแบบนี้ โดยให้ซื้อของจากหาบเร่แผงลอยร้านสะดวกซื้อก็ได้ แล้วต้องไปลงทะเบียนผ่านทางเว็บใหม่ครับ
อืม
www.konlakrung.com
ค่ะ
คาดว่าจะเริ่มตุลาคมนี้ซึ่งใช้งบ 45,000 ล้านบาทนะครับ เป็นคนไทยอายุ 18 ปีขึ้นไปจะให้ 15 ล้านคน ดังนั้นเกณฑ์มันชัดๆยังไม่มาใช่ไหมฮะ 15 ล้านคนสงสัยต้องแข่งกันลงทะเบียนหรือเปล่า และต้องใช้ผ่านแอปเป๋าตังอีกครั้งอ้าวเดี๋ยวใกล้ๆมาเรียนรู้กันอีกที ถ้าจะรับแจกเงิน 3,000 นอกจากนี้ก็จะมีการส่งเสริมเรื่องการ ช่วยการจ้างงานเด็กจบใหม่ เด็กจบใหม่รัฐจ่ายค่าจ้างให้ 50% นายจ้างจ่ายสมทบ 50% เป็นไปตามเงื่อนไขคือนายจ้างต้องอยู่ในระบบประกันสังคม ห้ามเลิกจ้างลูกจ้างเกิน 15% ใน 1 ปี และคนที่จะเข้าร่วมโครงการก็ต้องเป็นเด็กจบใหม่ ก็คือจบปี 62-63 แล้วก็เนี่ยเขาก็ยกตัวอย่างให้ดูด้วย ปริญญาตรีรัฐจ่ายค่าจ้างให้เลยนะ
อืม
75,000 ถ้าเราเป็นนายจ้าง 7,500 ถ้าเราเป็นนายจ้างเราก็จ่ายเอง 7,500 ออกคนละครึ่ง นี่เป็นมาตรการสนับสนุนให้ตั้ง 1 ปี
อืม
มาเลยครับสสยโสธรพรรคเพื่อไทย คุณปิยวัฒน์พันธ์สายเชื้อ บอกว่า ยังจ่ายผ่านแอปอีกแล้ว มันควรจะเลิกได้แล้วการจ่ายผ่านแอป เนี่ยฮะ และเงินที่มันออกไปเนี่ย มันเข้าเจ้าสัวรายใหญ่ร้านค้าในเครือเจ้าสัวทั้งนั้น 45,000 ล้านภาษีประชาชนจะเข้าสู่นายทุนที่ใกล้ชิดรัฐบาลทั้งหมด ออกนโยบายแบบนี้มาก็คืออุ้มเจ้าสัวอุ้มนายทุนใกล้ชิดเพราะเศรษฐกิจมันไม่ดีแต่เรากลับไปอุ้มเจ้าสัวทำไม นี่ฮะตั้งเป็นประเด็นเอาไปซื้อของอุ้มเจ้าสัว คุณไตรสุรีไตรสรณกุลครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรียืนยัน ไม่ได้ตั้งเป้าให้เงินเข้ากระเป๋าในทุนใหญ่แต่อย่างใดแม้โครงการนี้จะมีห้างสรรพสินค้าและร้านสะดวกซื้อเข้าร่วมก็ตาม แต่จะเห็นได้ว่า หลักเกณฑ์ในการใช้จ่ายนั้น เอื้อให้มีการซื้อของกับผู้ประกอบการรายเล็ก ก็อย่างที่บอกเมื่อสักครู่หาบเร่แผงลอย อันนี้คุณไตรสุรีอธิบายอย่างนั้นถึงแม้รายใหญ่เข้าร่วมได้แต่กฎเกณฑ์มันเอื้อให้รายเล็ก คนก็พูดถึงเยอะอันนี้ต้องยอมรับนะครับคือรายเล็กหาบเร่แผงลอยโอ้เคยไปซื้อหาบเร่แผงลอยโดยแอปไหมเคยไหม
อื ม มันไม่ใช่ไหม
ซื้อกล้วยปิ้งหน่อยจิ้มแอป
20 บาทอย่างเงี้ย
จิ้มแอปอย่างเงี้ยมันซื้อไก่ทอดเนี่ยขอจิ้มแอปแป๊บนึงนะจะจ่ายด้วยแอปนะแม่ค้ามีแอปนะ
มันไม่
มันยังไง
อืม
อันนี้ก็ต้องยอมรับในมุมของการวิพากษ์วิจารณ์